สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็น ใครที่ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนาะ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดีนะ เดี๋ยวไปหวาดระแวงกัน คนที่มีปัญหามีประเด็นอยากหาทางออกนะ อยากรู้เรื่องราวนะ ดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้น อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น ชาวราศีพิจิก แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวา คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีสามารถดูได้หมดเลยนะคะ เลือกที่ตรงกับคุณ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว พลังงานหน้าไพ่สามารถสลับกันได้ด้วยค่ะนะแล้วก็ให้ดูเป็นแค่แนวทางรับแต่พลังงานที่ดีเท่านั้น อะไรไม่ดีปล่อยผ่านไป เพราะมันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ แล้วก็อย่าเอาเรื่องราวพวกนี้ไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้ว ราคาค่าครู สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่สิบห้า นาที ห้าร้อย บาทค่ะ มาสอบถามเวลากันได้นะ มาจองเวลากันได้เลย และใครที่อยากเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไพ่นะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วนะคะ อยากเรียนนะ อยากเรียนอ่านไพ่ อยากเป็นนักพยากรณ์นะ เออ อยากเป็นยูทูบเบอร์ มา เรียนอ่านไพ่ได้นะคะพลอยเปิดสอนอยู่ สอนตัวต่อตัวค่ะ แบบออนไลน์ไม่ต้องเดินทางมานะคะ แล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่พลอยฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเอ่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่พลอยจะทำออกมาค่ะ เรื่องราวพวกนี้อยู่ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนาะ อ่า เป็นเดือนเกิดนะ เดือนเกิดของชาวราศีพิจิกนะ แล้วก็เชื่อมไปคนที่เกิดต้นเดือนธันวาด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ <coughs> อ่าขออภัยค่ะ นะเสียงพลอยค่อนข้างแห้งนิดนึงคอแห้งนะคะอ่ะมาดูกัน ขอไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกห้าใบ เดือนพฤศจิกายนนะ ความรู้สึกนึกคิดเรื่องราวของคุณจะเป็นยังไงนะ ตัวตนคุณนะ แล้วก็ The Empress สองดาบ อัศวินถือเหรียญ Temperance แล้วก็หกดาบนะ มีชาวราศีธนูมาด้วย คู่กรณีมีสิบถ้วย มี Wheel of Fortune นะ Wheel of Fortune แล้วก็มีสองเหรียญค่ะ มีหกเหรียญ มี The Emperor ชาวราศีเมษเนาะโอ้มีมีแต่ราศีที่แบบอืมพี่แกจะเข้มแข็งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแข็งแข็งดื้อๆหน่อยนะชาวราศีธนูแล้วก็ชาวราศีพิจิกมาด้วยนะคะมาดูกันนะพลังงานตรงนี้สามารถสลับกันได้เคล็ดลับในการดูนะให้ดูว่าคุณเป็นคนกระทำหรือคนเป็นเอ่อคุณเป็นคนถูกกระทำเพราะว่าพลอยอาจจะพูดชาวราศีธนูหรือพูดคู่กรณีมันสามารถสลับกันได้ให้คุณไปเลือกดูเนาะใครดูไม่เข้าใจปล่อยผ่านนะคะไม่ต้องเอ่อไม่ต้องพยายามเนาะคนที่เขาจะเข้าใจก็มีนะคะโอเคค่ะเอ่อชาวราศี พิจิกคุณได้ไพ่ของ The Empress The Empress หมายถึงอะไรหมายถึงว่าตอนเนี้ยคุณพยายามดึงตัวเองกลับมาเพื่อให้ดูมีคุณค่านะไม่พยายามไปแยแสไม่พยายามไปสนใจอะไรที่มันทำให้คุณทุกข์นะอะไรที่ทำให้คุณแบบ รู้สึกไม่โอเคคุณจะปล่อยวางคุณจะปล่อยผ่านไปและดึงพลังงานของความสุขความเป็นตัวของคุณเองมองโลกในแง่ดีคุณกำลังจะเป็นอย่างนั้นหรือคุณวางตัวอย่างนั้นไพ่พลังงาน The Empress อาจจะระวังนะถ้าคุณยังไม่อยากมีน้องมีการตั้งครรภ์ให้ระวังด้วยนะคะถ้ามีความสัมพันธ์ไปลึกซึ้งแล้วหรืออะไรนะก็ให้ระวังเรื่องของการตั้งครรภ์ได้ด้วยเพราะว่าเป็นไพ่ของคุณแม่ของการตั้งครรภ์ด้วยแต่ถ้าไม่ใช่การตั้งครรภ์ก็นั่นแหละนะเป็นพลังงานของคุณคุณแม่ไงอบอุ่นหรือหรือแบ่งความรู้สึกให้กับคนอื่นได้นะแต่ถึงแม้คุณจะพยายามทำตัวแบบนี้แสดงออกมาแบบนี้แต่ความคิดของคุณมีสองแง่สองง่ามนะสองแง่อาจจะอยาก อยากปล่อยบางจุดออกไปแล้วก็อยากเริ่มสิ่งใหม่แต่มันมันยังแบบคาราคาซังอะหรือความคิดของคุณคุณกำลังถูกเลือกกำลังไปเป็นตัวเลือกให้คนอื่นหรือเปล่านะกำลังลังเลกับสิ่งนี้เอ่อ ที่ความคิดเป็นอย่างนี้คุณก็เลยแสดงตัวออกมาว่านะฉันพยายามจะมั่นคงฉันพยายามจะอยู่ได้ด้วยตัวเองชีวิตฉันควรจะดีไม่ควรไปเป็นตัวเลือกให้ใครแต่ถึงแม้จะคิดแบบนี้จิตใต้สำนึกก็ยังบอกว่าคุณยังมีความคาดหวังอยู่นะจิตใต้สำนึกลึกๆอยากได้คนที่เข้ามาทำให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรชีวิตมั่นคงชีวิตครอบครัวที่มันดี The Empress คือไพ่อะไรไพ่ผู้หญิงที่มาก่อนได้ในในทางคนที่อ่านไพ่กันจะรู้ว่าไพ่ใบนี้คือไพ่เมียหลวงนะไพ่เมียหลวงคนที่คนที่เอ่อ มันเป็นคำพูดอะเนาะไม่ได้ว่าใครหรอกแต่ว่ามันเหมือนคนลักษณะที่มาก่อนนะคะคนที่มาก่อนความคิดของเขาก็คือคนที่แบบ เอ่อคาดหวังถึงการงอกเงยชีวิตคู่มันควรดีกว่านี้แต่ในลักษณะวันนี้เขารู้สึกได้ว่ามัน คอนแคนอ่ะงอนแง่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันถูกถือไว้สองมือตัวคุณเองก็ตัวชาวราศีพิจิกเองก็ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่มั่นใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะฮะจิตใต้สำนึกยังคาดหวังกับสิ่งดีๆอยู่นะแต่อยู่นิ่งๆนะจิตใต้สำนึกบอกว่าอยู่นิ่งๆก่อนยังไม่ขยับทำอะไรแต่ความคิดคืองอกเงยนะงอกเงยเพื่อเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง Temperance เข้ามานะในอดีตที่ผ่านมา คือชาวราศีพิจิกเนี่ยพยายาม balance ทุกอย่างแล้วพยายามปรับความรู้สึกเข้าหาการปรับทั้งอารมณ์ตัวเองปรับทั้งความความรู้สึกนึกคิดของตัวเองให้มากที่สุดแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังเจอปัญหาอยู่นะตอนเนี้ยจริงๆตอนเนี้ยอดีตพยายามปรับแล้วปรับขึ้นมากลายเป็นว่า The Empress ขึ้นมาคือปรับและจูนและฉันจะไม่ไปสนใจแล้วแต่จริงๆแล้วมันก็ยังคงต้องไปกันต่อนะถึงแม้คุณจะทำเป็นนิ่งคุณอาจจะมาก่อนก็ได้หรือคุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วแต่ว่าความรู้สึกนี้มันเหมือน มันความสัมพันธ์ที่อาจจะถือไว้สองมือมีคนคบซ้อนมีคนที่ คบสองมือก็ได้คุณก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าการไปแนวโน้มบอกว่ามันยังไปกันต่อคุณยังคงแนวโน้มของคุณที่คุณจะทำก็คือคุณอาจจะยังไปต่อแต่ว่าไปต่อแบบว่า อ่ะมีปัญหาก็จริงแต่คุณจะพยายามพยุงตัวเองให้ดูมีคุณค่านะพยายามพยุงตัวเองให้ดูมีคุณค่านะมาดูคู่กรณีของคุณนะไพ่ของเขานะสิบถ้วยสิบถ้วยบ่งบอกถึงเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเขาโฟกัสที่ครอบครัวโฟกัสที่ครอบครัวของของเขาเองนะ The Empress คุณก็อาจจะเป็นครอบครัวของเขาเนี่ยเขาอาจจะโฟกัสที่ครอบครัวเขาอาจจะพยายามมาให้ความสำคัญกับครอบครัวในช่วงนี้ ถ้าคุณมาทีหลังนะคุณก็รู้ไว้เลยว่าช่วงนี้เขาจะพยายามไปโฟกัสที่ครอบครัว คนรอบข้างในชีวิตเขาเนี่ยเพราะว่าพลังงานของสิบถ้วยมันเกิดขึ้นนะมันต้องมีคนใดคนหนึ่งถ้าไม่ใช่คุณพวกคุณเป็นครอบครัวเดียวกันเขาก็มีครอบครัวแล้วนะฮะไพ่ Wheel of Fortune มาในความคิดเขาจริงๆเขารู้นะว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย มันเกิดขึ้น Wheel of Fortune อ่ะมันเป็นลักษณะของ วงล้อแห่งโชคชะตาบางครั้งเขาคิดนะว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันโชคชะตาที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะแล้วก็จริงๆแล้วอยากกำหนดโชคชะตาด้วยกำหนดชีวิตตัวเองนะแต่จริงๆแล้วรู้เลยนะว่า Wheel of Fortune ไม่มีใครสามารถกำหนดได้เพราะทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยด้วยโชคชะตาด้วยเรื่องของกรรมเนาะฉะนั้นเขาก็เลยแบบว่าพยายามไปให้โฟกัสที่ครอบครัวนะตอนนี้เพื่อการประคับประคองมีปัญหาครอบครัวหรือเปล่านะมีปัญหาครอบครัวหรือเปล่าแต่ไพ่มันบอกว่าพยายามจะไปให้ความสุขอะตัวตนเขาคือการมีความสุขการเติมเต็มในครอบครัวนะฉะนั้นจิตใต้สำนึกบอกว่าไม่เป็นไรถ้าวันนี้เขาไป โฟกัสที่ครอบครัวอีกมือหนึ่งที่เขาถือไว้เนี่ยเขาจะพยายามประคับประคองอาจจะมีซ้อนเขาก็จะพยายามประคับประคองให้ได้ให้มันอยู่ในวงล้อแห่งโชคชะตาที่ที่มันประคับประคองไปในในลักษณะที่ดีนะคนนี้น่าจะมีการแบ่งนะความรู้สึกให้คนอื่นนะอาจจะคบซ้อนอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ ไปแบ่งอะไรให้ไปไป support ไปให้ในเรื่องของการเงินคนอื่นหรือไปให้ในความสัมพันธ์กับคนอื่นก็ได้นะในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างนั้นและแนวโน้มนะเขากับคุณเป็นไพ่ที่แบบคู่กันนะอืม The Empress กับ The Emperor เป็นไพ่ของสามีภรรยาเนี่ยเป็นไพ่ของคู่กันนะ อ่าแต่ว่า พลังงานอะนะแนวโน้มเขาจะทำอะไรแนวโน้มของคุณไปแบบเหนื่อยๆไปก่อนนะแต่ว่า ไปจริงๆแต่ว่า จะไม่พยายามเอาตัวเองเข้าไปทำให้ ชาวราศีพิจิกจะไม่ไปทำให้ตัวเองแบบ ดูแบบด้อยค่าไปวิ่งไล่ไปต่อว่าต่อขานน่ะคือจะอยู่นิ่งๆแล้วก็อยู่แบบฉันฉันพร้อมของฉันอะแต่เขาคนนี้เนี่ยคู่กรณีของชาวราศีพิจิกเนี่ย คือจะเป็นลักษณะแบบวางเฉยอะมีอีโก้เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะเป็นชาวต่างภาษาได้ด้วยแล้วก็เป็นคนที่เป็นมียศมีตำแหน่งเขาอาจจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งทำงานข้าราชการมี ยศใหญ่ๆก็ได้แล้วทีเนี้ยเขาแบบว่า ถ้าไม่ใช่เขาก็เป็นคนที่เหมือนวางเฉยอะนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะทำยังไงเขาแบบ ถ้าเขายืนยันเขาจะทำแบบนี้โอเคก่อนหน้านี้เขาอาจจะไปทำอะไรมาไม่รู้แต่ช่วงนี้เขาอาจจะมากลับมาโฟกัสที่ครอบครัวมาพยายามให้ความสุขครอบครัวแต่ความดื้อของเขายังมีนะนะความที่เขามีโก้นี่แหละนะเขาจะไม่ค่อยพูดเขาจะยืนยันความคิดตอนเนี้ยสมมติว่าคุณมาทีหลังชาวราศีพิจิกให้รู้ไว้เลยนะ ให้รู้ไว้เลยว่าตอนเนี้ยเขาจะไปโฟกัสที่ครอบครัวคุณจะทำอะไรก็ไม่ได้เพราะตัวเขาคือแข็งใส่ใจหันกลับไปใส่ใจครอบครัวอยากไปก็ไปอย่างนั้นน่ะเออนะฮะแล้วถ้าคุณเป็นครอบครัวละคนที่มาก่อนนะ ถึงคุณจะพยายามไม่อยากได้แล้วอะเหมือนแบบ เขาทำให้เรารู้สึกเจ็บแต่เขาก็จะพยายามเข้ามามาทำอะมาทำดีแบบ เหมือนดึงกลับมาค่ะดึงตัวเองกลับมาเพื่ออยู่ในในความสัมพันธ์ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามกลับมาเนี่ยเห็นไหมกลับมาประคับประคองทั้งที่ในอดีตอะชาวพิจิกอะพยายามประคับประคองแล้วนะพยายามทำอะไรหลายๆอย่างให้มันกลับมาแต่ว่าไม่แต่ตอนเนี้ยจิตใต้สำนึกของของคู่กรณีชาวราศีพิจิกเนี่ยพยายามที่จะดึงตัวเองกลับมาให้มาอยู่ในความสัมพันธ์อีกอย่างเงี้ยค่ะ อืมเนาะมาดูค่ะ มาดูกัน เอ่อ ชาวราศีพิจิกคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับคู่กรณีของคุณคะชาวราศีพิจิก นะฮะรู้สึกเรื่องยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือว่ารู้สึกนึกคิดยังไงกับ คู่กรณีของคุณนะ จริงๆคุณก็อยากจะบอกนะว่า มันเมื่อก่อนเนี่ย ทุกอย่างอะพวกคุณนะถึงแม้มันจะอาจจะมีบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้บางอย่างที่พยายามปรับหากันนะถึงแต่ก็ยังเป็นทีมเดียวกันยังคงสื่อสารกันได้แต่วันนี้มันกลายเป็นว่าคุณทำให้มันเจ็บปวดจนเกินไปอะนะแล้วจะมาพยายามแก้ไขอะแต่แก้ไขไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะนะ อืมจะบอกเลยว่าความรู้สึกคือสีเทาเนี้ย มันไม่สามารถล้างออกไปได้แล้วอะนะเออล้างออกไปมันนานวันยิ่งยิ่งรู้สึกแย่ค่ะเพราะอะไรเจ็บปวดมากนะเจ็บปวดมากกับการที่ปัญหาพวกคุณไม่ได้เกิดปัญหาบางคนเพิ่งเกิดก็ได้แต่บางคนอ่ะมันเรื้อรังมานานมันเป็นความเจ็บปวดที่มันแบบ เหมือนไม่สามารถให้อภัยได้มันจะกลายเป็นทั้งรักทั้งเกลียดอะค่ะเนาะคุณเองอ่ะอยากจะแก้ไขในตัวคุณเองนะว่าให้คุณอ่ะ move on จากจุดนี้ได้ให้คุณหลุดออกจากความสัมพันธ์นี้ได้แต่ว่าเอาเข้าจริงมันก็มันก็ยังคงอยู่แหละแต่ว่าคุณรู้สึกว่ามันยากที่จะแก้ไข แล้วนะคะยากที่จะกลับมาทำให้มันรู้สึกเหมือนเดิมนะอืม ก่อนหน้านี้คุณเคยต้องการให้เขาให้เขากลับมาเหมือนเดิมไงแต่ว่าวันนี้แล้วมันรู้สึกว่าอืม ค่อนข้างที่เขากลับมาคุณก็ไม่อยากได้แล้วอะไม่อยากได้แบบ รู้สึกแย่อะเพราะว่าเขาทำเราเยอะอะไรประมาณนี้เนาะมาดูกันนะคะมาดูกัน แล้วคู่กรณีของชาวราศีพิจิกล่ะรู้สึกนึกคิดยังไง กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีพิจิก เนาะ อ่าเขาเนี่ยมีความรู้สึก เหมือนตอนเนี้ยเขาคิดอะไรได้สักอย่างหนึ่ง ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ ทำให้ชาวราศีพิจิก กำลังจะเดินหนีเขาแล้วนะ กำลังจะไม่เอาเขาแล้วจริงๆดึงตัวเองกลับมาเป็น The Empress มองทุกอย่างเป็นเป็นความเป็นจริงและมองทุกอย่างเป็นเป็นเรื่องของความบวกเรื่องของความคิดบวกความไม่ไม่ต้องการอะไรที่มันเป็นพลังงานที่แย่อีกแล้วอยากดึงตัวเองออกมาฉะนั้นเขารู้เลยนะว่าตัวเขาเองก็ยืนอยู่ในจุดที่ลำบากเพราะว่า อาจจะ ต้องเสียเอ่อทางนี้ไปก็ได้นะก่อนที่จะทำอ่ะไม่ได้คิดว่าทางนี้จะรู้ซ่อนไว้ทำอะไรไว้มากมาย พอรู้เข้าแล้วเรื้อรังมาจนวันเนี้ย ทำให้คู่กรณีเนี่ยของชาวราศีพิจิกเริ่มกังวลแล้วว่า อาจจะเสียชาวราศีพิจิกไปจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ดูเฉยชาดูแบบนิ่งเฉยมากๆนะดูเหมือนไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มกังวลนะนะเขาพยายามที่จะกลับมาแก้ไข เขาอยากที่จะกลับมาแก้ไขอยากจะกลับมาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะมันดีขึ้นนะทั้งที่เขารู้แหละว่าเขาต้องพยายาม แก้ไขสิ่งเก่าหรือปกปิดสิ่งที่เขาทำไว้เนี่ยนะเขาก็พยายามทำนิ่งเฉยเพื่อกลับมามาทำเหมือนพยายามที่จะทำให้ดีเพราะว่ามีการที่เขาคิดที่จะกลับมาพยายามทำให้ชาวเอ่อ ชาวราศีพิจิกนะดีขึ้นนะดีขึ้นกับความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ไม่พยายามที่จะแบบเพิกเฉยให้เขาเพราะถูกเพิกเฉยอะนะถูกเพิกเฉยเวลาตัวเองเพิกเฉยให้คนอื่นไม่รู้สึกแต่ว่าพอถูกเพิกเฉยอะเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่านะคะอ๋ออยากจะกลับมาเรียกร้องคุณค่าให้ตัวเองนะคะทีนี้มาดูกันว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะเป็นยังไงบ้าง ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกา เอาละนะเอาละนะ ยังไม่ขาดกันนะยังไม่ขาดยังคงเป็นอยู่อาจจะด้วยหน้าที่การงานตำแหน่งบางคนมีตำแหน่งมีคนนับหน้าถือตาบางคนมีคนหลายๆคนที่รู้นะฉะนั้นไพ่บอกว่าพวกคุณยังถือกันไว้แล้วมันก็ยังเหมือนเหมือนจะมีการที่ วางแผนที่จะทำอะไรมีใครคนหนึ่งวางแผนเพื่อจะให้มันดีขึ้นนะดีขึ้นกับความสัมพันธ์นี้แต่ว่า จาก The Empress กลายมาเป็น Queen ถือไม้หรือเปล่านะพยายามแบบคุณพยายามจะไปโฟกัสที่งานคุณจะพยายามถึงคนที่จะไม่ทำงานไม่ได้ทำงานมาก่อนก็จะไปโฟกัสเพราะว่ารู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันคุณเริ่มแบบอยากดึงตัวเองอยากเฟดตัวเองออกมาจากจุดนี้แหละนะพยายามดึงความเข้มแข็งของตัวเองออกมาแล้วก็รู้สึกไว้ว่าคิดไว้นะคิดไว้ มีชาวราศีพิจิกเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆด้วยนะอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกเองก็ได้ที่เป็นคู่กรณีของชาวราศีพิจิกเนาะก็ให้ดูเอานะว่าคุณเป็นคนที่ถูกกระทำหรือเปล่าหรือว่าคุณเป็นคนกระทำทีนี้ไพ่บอกว่ามันจะมีคนที่ ไพ่จะบอกว่าอะไรอะรู้สึกว่าอยากจบจริงๆอยากจะเดินออกจากจุดนี้จริงๆอาจจะเป็นควีนถือไม้หรือเป็น The Empress ชาวราศีพิจิกเอง อยากจะออกจากจุดนี้จริงๆแต่ว่า กำลังหาวิธีที่จะให้มันไปได้สวยไปให้ดีนะอาจจะมีช่วงนี้ก็ให้ระวังว่า เอ่อ คนที่รู้สึกอยากจะจบเรื่องเนี้ย คู่กรณีให้รู้ไปเลยว่า มันเหมือนมามาถึงจุดที่จุดที่ เขาเนี่ย คิดแต่เรื่องหาทางไปจากจากความสัมพันธ์นี้แล้วอะนะในช่วงครึ่งเดือนเนี้ยมันจะเหมือน มีคนที่พยายามจะจะหยุดแล้วก็จะผลักอีกฝ่ายหนึ่งออกไปคือ คือชาวราศีพิจิกเองก็ได้รู้สึกว่าเริ่มแย่แล้วก็วันนี้ก็คือพยายามที่จะ เอาความเข้มแข็งของตัวเองออกมานะแต่จะมีคนมาแก้ไขเนี่ยเขานั้นจะพยายามนะ ทำทุกทางอะเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะทำทุกทางเพื่อให้มันมันดีขึ้นนะไพ่บอกว่าอะไรไพ่บอกว่า ความคิดของเขาอะเหมือนเขากำลังวางแผนนะ The Magician เข้ามาด้วยเขาจะแก้ไขสถานการณ์นี้พลอยว่ามันจะดีขึ้นแหละแต่ว่า ด้วยพลังงานของ Queen เอ่อ Queen ไม้กับ ไพ่เดทขึ้นมา เนี่ยเออ คนนี้อาจจะคิดว่าจะจบเรื่องของความสัมพันธ์ปล่อยให้มันจบไปแต่คนนี้อาจจะบอกว่าจบเรื่องการที่มีปัญหากันจะพยายามทำตัวให้ดีแล้วก็กลับมาใส่ใจมาพูดคุยอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มันดีขึ้นนะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าถามว่าพวกคุณจะเลิกกันไหมไม่เลิกหรอกแต่จะพยายามนิ่งคนหนึ่งพยายามนิ่งคนที่อดทนกับเรื่องนี้มานานๆจะพยายามนิ่งแต่พอเมื่อคุณหยุดวิ่งอ่ะเขาอ่ะจะวิ่งกลับมาตามคุณไงชาวราศีพิจิกนะเขาก็จะมาพยายามแก้ไขมาพยายามทำให้ทุกอย่างมันมันไปในทิศทางที่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะอืมเขาจะพยายามทำแบบนั้นนะคะ อ่ะมาดูกันถ้าเขาบอกคุณได้หนึ่งประโยคนะคะถ้าเขาบอกคุณได้หนึ่งประโยคชาวราศี อ่าพิจิกเนาะ อันนี้ดีกว่าถ้าเขาบอกคุณได้หนึ่งประโยค คนที่กระทำเรื่องนี้นะคะ คนที่กระทำเรื่องนี้ถ้า เขาบอกชาว คนที่ถูกกระทำนะคุณนึกถึงหน้าเขาดีกว่านึกถึงหน้าเขาคนที่ทำคุณให้ต้องเจ็บปวดนะอ่าลองดูซิว่า ถ้าเขาบอกคุณได้หนึ่งประโยคจะบอกไม่บอกไม่รู้อยู่ที่จิตใต้สำนึกเขาถ้าเขาอยากบอกคุณ เขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะ จริงๆเขาร้อนใจเขาบอกเลยนะเขาร้อนใจกับการเมินเฉยของคุณ นะคุณอาจจะไปโฟกัสที่สิ่งอื่นแล้วคุณอาจจะเบื่อกับสิ่งที่เขาทำมาแล้วนะ เอ่อเขานะสุขร้อนใจว่าเหมือนกำลังจะเสียคุณไปอ่ะเหมือนคุณเริ่มดับเทียนครึ่งเล่มนี้แล้วอะนะเขารู้สึกได้นะบางทีคนเรากว่าจะรู้ได้ว่า กว่าจะรู้ได้ว่ากำลังจะเสียของที่มีค่าไปบางทีมันเหมือนจะสายไปอะค่ะ มันเหมือนจะสายไปฉะนั้นเขารู้สึกได้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดอยู่อย่างเงี้ยมาพักหนึ่งแล้วแล้ววันนี้เขารู้สึกว่าคุณเฉยชาแล้วคุณเปลี่ยนแปลงไปคุณกำลังดับเทียนนี้แล้วหรือเปล่า คุณอาจจะพยายามขอหย่าคุณพยายามขอเลิกกับเขาแต่วันนี้เขาเริ่มรู้แล้วแหละว่า เขากลับร้อนใจที่คุณ เหมือนเปลี่ยนไปไม่วิ่งไล่แล้วไม่พยายามดึงเขากลับมาแล้วแต่คุณกลับพยายามดันเขาออกไปนะใช่ไหม จิตใต้สำนึกเขาลึกๆบอกเขากลัวมากๆเขาร้อนใจเขารู้สึกทุกข์ใจกับสิ่งที่กำลังเป็นถ้าถ้ามองว่าที่เขากลับมาเนี่ยเพราะว่านั่นแหละคือ คุณนิ่งได้บางคนดูคลิปนะมาดูดวงส่วนตัวบอกว่าเออดูคลิปแล้วก็มาดูดวงส่วนตัวบอกว่า จากไม่วิ่งไล่เขากลับหันมามองอะค่ะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่กำลังวิ่งไล่ ไม่ต้องวิ่งค่ะเหนื่อยเปล่าๆเนาะถ้าคนเขาจะดีเขาดีกับเราเอง นะมาดูค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆตัวคุณเทวดาประจำตัวคุณก็ได้นะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะเทวดาอยากบอกอะไรกับคุณในช่วงนี้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาว ที่มาดูคลิปนะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เทวดาอยากบอกอะไรกับคุณคะ นะคะ คุณไม่ต้องพยายามนะ คุณไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย ถ้าคุณยิ่งพยายามคุณยิ่งสูญเสียความเป็นตัวของคุณเอง ใช่ไหมการทำศัลยกรรมเนี้ย เราเคยมีมาแบบไหน เราอยู่มาได้แต่วันนี้เราพยายามเปลี่ยนหน้าเราเปลี่ยนชีวิตเราให้ไปเป็นอย่างที่คนอื่นต้องการหรือไปมองทำให้คนอื่น เอ่อเห็นว่าเราเป็นอย่างนี้ฉะนั้นคุณไม่ต้องพยายามค่ะนะ กรรมเท่านั้นนะกรรมเท่านั้นความดีเท่านั้นที่จะพาคุณหลุดออกจากบางสิ่งบางอย่าง กรรมดีความดีความที่บุญเท่านั้นนะเออนะ นะ คุณถึงจะหลุดได้นะคุณถึงจะหลุดได้นะไพ่บอกอะไรคุณนั่งสมาธิบ้างสิคุณทำดีบ้างสิคุณทำบุญบ้างสินะเออนะ นะแต่ไพ่ใบนี้มันคือการนะบางคนต้องไปถือศีลเลยนะบางคนไปถือศีลใส่ชุดขาวบางคนไปไม่มีเวลาอยู่บ้านทำสมาธิก็ได้นะก่อนนอนสักแป๊บนึงกราบพระนั่งสมาธิสักนิดหนึ่งนะ ถึงคุณจะหลุดออกจากตรงนี้ได้อะค่ะนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกกับคุณนะบางทีมันเป็นกรรมเก่าของคุณที่คุณต้องพยายามทำ จากนะเอออยากตัวคุณเองยังพยายามอะไรที่มันไม่ควรพยายามอยู่นะฉะนั้นไปพยายามทำนี้ดีกว่านะไพ่ขึ้นมาแล้วนะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจะหลุดพ้นได้นะแต่ว่า บางทีอ่ะเหมือนไพ่เมื่อกี้มี Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยมันคือโชคชะตาที่พวกคุณต้องเจอแต่วันนี้ถ้าคุณปล่อยวางแล้วคุณอยู่กับมันนะคุณจะเจอความสุขนะนะแสงสว่างนะรอคุณอยู่นะทางออกยังรอคุณอยู่แต่ว่าให้คุณทำในสิ่งที่ควรทำก่อนนะ หยุดปล่อยบางสิ่งบางอย่างไปบ้างนะคะแต่พลอยว่าชาวราศีพิจิกเองก็เริ่มแล้วนะเริ่มมองเห็นลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรทางออกที่ดีแล้วอะค่ะอ่ะมาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำในเรื่องของความสัมพันธ์คุณบ้างนะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะอืมชาวราศีพิจิกหรือคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ Justice เรื่องของกฎหมายชาวราศีตุลได้นะวันหนึ่งพลอยว่าคุณกำลังคิดถึงเรื่องของกฎหมายนะบางคู่บางคนอาจจะคิดถึงเรื่องของการหย่าร้างและแบ่งทรัพย์สินนะหรือนะ คุณอาจจะต้องใจเย็นนะ Justice คือเรื่องบางคู่บางคนเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินบางคู่บางคนเรื่องของความที่มันจะต้องชัดเจนมันจะต้องถูกต้องนะ จะต้องถูกต้องเพราะว่าแนวโน้มไม่ได้ดูแย่อาณาไพ่สรุปบอกว่าไม่ได้ดูแย่ถ้าเขาได้หันกลับมามองมาสนใจกับเรื่องเรื่องราวที่มันเป็นแล้วนะคุณอาจจะต้องลองให้โอกาสตัวเองสักครั้งหนึ่งเพราะว่าคำว่าครอบครัวตัวตนเขาก็เป็นคำว่าครอบครัวถ้าเขาหันกลับมาไม่ว่าคุณจะมาก่อนหรือมาหลังเขามาโฟกัสที่คุณคุณก็ลองให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่งอย่าพยายามหันหลังอย่าพยายามเดินหนีเลยนะลองลองแต่ไม่ใช่วิ่งไล่นะลองให้โอกาสแต่ให้โอกาสแบบเงียบๆค่ะดูซิว่าจะทำได้นานแค่ไหนเนาะเพราะไพ่มันขึ้นมาดีนะนะเขาอาจจะพยายามมาชัดเจนพยายามมาแสดงให้เห็นว่าเขาจริงใจนะเอาเหรียญมาหยิบยื่นเนี่ยจริงใจนะมามาเพิ่มพูนให้ครอบครัวเป็นครอบครัวอีกครั้งคุณก็ต้องมองกลับไปว่าโอเคนะให้ ให้มันมันเป็นลักษณะที่ วนกลับมาได้ให้เขาลองได้ พยายามทำอะไรดูสักครั้งหนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่แล้วบางคู่บางคนเขาไม่ใช่คู่กันนะเนาะบางคู่บางคนเป็นคู่กันนะฉะนั้นก็ ต้องให้โอกาสไม่ใช่ให้โอกาสเขานะให้โอกาสตัวเองว่าเอ่อคุณ จะ พยายามกลับไปในครอบครัวอีกไหมหรือว่าคุณไม่เอาแล้วคุณก็ต้องลองเปิดโอกาสให้ตัวเองลองคิดให้ดีๆแล้วกันเนาะมาดูไพ่ เซียมซี อี้จริงค่ะอยากบอกอะไรกับคุณนะ เสียงฟ้าร้องดังสนั่นตัวเองต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งนะนั่นแหละนะเออเห็นไหม เขาทำอะไรมาเยอะแยะแล้วเราก็สู้มาเยอะแยะมันก็เหมือนการวิ่งไล่กันเกิดพายุเกิดมรสุมต่างๆแต่วันนี้นะคุณแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะคุณลองหันกลับไปมองนะว่าคุณวิ่งผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วลองดูซิว่าวันนี้ถ้าคุณให้โอกาสตัวเองหรือคุณไม่ให้แล้วคุณต้องตัดสินใจให้ดีแล้วก็ ถ้าให้เราก็อาจจะไม่ต้องแสดงออกก็ได้ค่ะดูอยู่เงียบๆเนาะไพ่บอกว่าคุณต้องแข็งแกร่งอะค่ะนะแข็งแกร่งไม่ว่าคุณเลือกตัดสินใจอะไรคุณต้องแข็งแกร่งกับสิ่งนั้นแล้วก็ตั้งใจทำมันให้ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะพลอยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะชาวราศีพิจิกและก็คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่ง ดูดวงส่วนตัวอย่าลืมแอดไลน์มาค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ